เนี่ยตอนนี้รายการทีวีก็แย่หนักแกมม่งแกมมี่ก็เห็นนะปรับกันใหญ่ ต้องมีการปลดคนออกแบบปรับปรุงอะไรกันใหม่มัน รายได้ไม่มีคนดูไม่มีมันก็ต้องปรับ นะ ทั้งรายได้ทั้งอะไรต่างๆไม่มีคนดูถ้าเราเปิดไปดูทีวีมันก็จะมีแต่เรื่องอะไร เสี่ยเต้ยทำไมถึงตาย นะเสี่ยเต้ยนะ เจ๊อ๋อนะเจ๊อ๋อเสี่ยเต้ยลุงพล ป้าแตน นะเราไปดูรายการไทยรัฐอมรินทร์ก็จะมีพวกเนี้ย แนวดราม่านะเจ๊อ๋อนี่ก็นำเสนอข่าวกันเป็นกี่วันแล้วเป็นอาทิตย์นะเสี่ยเต้ยอะไรต่างๆนะเป็นสังคมที่เขาเรียกว่าเพื่อความบันเทิงนะครับสบายๆพอตอนนี้ก็เรตติ้งไทยรัฐเรตติ้งอมรินทร์ก็ตกนะผมดูจากเครื่องรีโมทนะ จริงเท็จยังไงไม่รู้แต่ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องจริงมันก็ตกไปหมดอะแกมม่งแกมมี่เขาก็ต้องไปปรับเปลือกใหม่ นะ นะช่องวันก็จะไปซื้อแกมมี่อะไรต่างๆนะมันเปลี่ยนหมดทุกอย่างมันแย่หมดคนดูมันน้อยลง เพราะว่า รายการทางสถานีโทรทัศน์เดี๋ยวนี้มันก็จะมีอะไรพวกนี้ลุงพลป้าแตน นะครับเสี่ยเต้ยเจ๊อ๋อ <laughs> นะเจ๊อ๋อจะถูกหวยมันประชาชนได้ประโยชน์เลยเพราะคนบ้าหวย นะครับพอคนบ้าหวยพอเรื่องเจ๊อ๋อถูกหวย90 ล้าน นะ90,000อะไรต่างๆครับคนสนใจ เจ๊ นะเจ๊อ๋อยหรือเจ๊อะไรก็ไม่รู้เรียกผิดเรียกถูก นะ พอเลิกกับผัวก็เป็นข่าว นะ นะผัวตายก็เป็นข่าว นะครับนะเนี่ยครับก็คือสังคมทางทีวีเป็นเงี้ย เนื้อหาสาระอะไรก็ต้องระมัดระวังเพราะมีข้อจำกัดอะไรเยอะ นำเสนอข่าวชุมนุมก็โอ้โหนำเสนอจนกลายเป็นว่า นะ กาด ผู้ชุมนุมฆ่ากันเองบ้างอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งทำตัวเป็นผู้พิพากษา นะอย่าทำตัวเป็นผู้พิพากษาเห็นข่าวอะไรมันเกิดขึ้นก็อย่าเพิ่งตัดสินเลย รอให้มีพยานหลักฐานครบถ้วนอย่างบางคนตัดสินแล้วเนี่ยพวกผู้ชุมนุมฆ่ากันเอง นะฟังดูว่าเป็นไปไม่ได้มันมาด้วยกันมันจะฆ่ากันเองทำไม แสดงว่าต้องมีการแฝงตรงแฝงตัวอะไรมาหรือเปล่า นะแฝงตัวมาบางคนก็มาจากเสื้อเหลืองก็มี นะครับถึงแม้ฝ่ายตรงข้ามบอกว่านะผมไม่ได้ใช้ไป การใช้ใครจะไปยอมรับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปสรุป ว่าใครฆ่ากันเองหรืออะไรต่างเนี่ยมันก็ต้องมีพยานหลักฐานอะไรกันพอสมควร ก็ฝากพี่น้องตำรวจอย่าไป นะอย่าไปรับใช้ นะ นะนักการเมืองมากนักพยายามรับใช้ประชาชนเพราะว่าโรงพักก็โรงพักประชาชน ตำรวจก็ตำรวจของประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องตำรวจเพื่อนๆตำรวจนะครับก็รับใช้ประชาชนอย่าไปรับใช้นักการเมืองเยอะ นะ นี่วันสองวันนี่ก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บังคับการรองผู้บังคับการผู้กำกับกันเยอะแยะนะ พอหลังจากมีการโยกย้ายอะไรกันเรียบร้อยแล้วเท่าที่ผมทราบมาจากพี่น้องตำรวจมันก็จะมีการเริ่มนะครับ เจ้าของบ่อนเจ้าของซ่อง เจ้าของสถานบันเทิงที่ต้องจ่ายส่วยจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มขยับแล้ว อันนี้ ผมทราบข่าวมานะ อาจจะเป็นข่าวลือก็ได้นะพอรู้ว่าใครได้เป็นผู้กำกับ พอรู้ได้ใครได้เป็นผู้การจังหวัด ตอนนี้เริ่มขยับแล้วครับเจ้าของบ่อนเจ้าของอะไรเริ่มขยับแล้ว นะ เริ่มขยับแล้วจะจ่ายส่วยกับใครอะไรไงนี่เป็นข่าวลือนะ ลองไปตรวจสอบที่จริงไหม ในวงการตำรวจมีคนก็บอกมามันก็จะเริ่มขยับแล้วกูให้ บ่อนกูจะจ่ายใคร นะ จะจ่ายใครดีใครจะมาดูแลใครจะมีอำนาจเริ่มขยับแล้ว ทั้งบ่อนทั้งส่วย การพนันหวยใต้ดินเปิดเกินเวลาของผิดกฎหมายนี่เริ่ม แล้วครับ เริ่มนะนี่ข่าวลือนะข่าวลือตำรวจเขาบางคนเขากระซิบมา ผมนี่เป็นขวัญใจตำรวจนะไม่เคยเล่นงานตำรวจนะครับ นะไม่เคยแฉเฉอตำรวจอะไรต่างๆเนี่ยนี่ตรงไปตรงมานี่พูดเพื่อนตำรวจเนี่ยเขาบอกมาหลายท้องที่ ตอนนี้เริ่มขยับแล้วว่าบ่อนกูจะจ่ายใครดีวะ ที่ผ่านมาเนี่ยคำสั่งมันยังไม่ชัดก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายใครเนี่ยเขาเป็นข่าวลือนะผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะ นะครับอันนี้นี่เล่าให้ฟังนะนี่ข่าวลือนะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีพวก นะ คนจากจังหวัดภูเก็ต เขาโทรมาเขาบอกว่า ตอนนี้ทั่วประเทศบ่อนพระราม3บ่อนอะไรปิดหมดแต่บ่อนที่ภูเก็ต ยังเปิดอยู่ นะครับก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8ภาค9หรืออะไรลองไปดูนะครับ มีชาวบ้านที่ภูเก็ตเขาร้องเรียนมา ว่าบ่อนที่ภูเก็ตในใจกลางเมืองเนี่ยยังเปิดอยู่ นะถ้าไปไม่ถูกเดี๋ยว โทรศัพท์มาขอแผนที่นะจะส่งไปให้ นะเขาแจ้งมาไปบอกให้เขาปิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วก็มีพวกนักการเมืองที่เขาลงสมัครนายกอบจเนี่ยเขาบอกว่า บ่อนเนี้ยบ่อนที่ภูเก็ตเนี่ยเปิดอยู่แห่งเดียวเนี่ย นะเส้นดีแล้วถ้าไปไม่ถูกให้บอกมาเขาบอกว่าอะไรนะครับ บ่อนเนี้ยเงินที่ได้จากส่วยเนี่ย เขาบอกว่ามีบางคนเอาไปใช้ในการเลือกตั้งนายกอบจจริงเท็จอย่างไรไม่รู้นะมีคนเขาร้องเรียนมา แล้วคนที่ร้องเรียนมาเนี่ย มันก็เป็นคนตำแหน่งใหญ่พอสมควร ผมก็เลยบอกว่าเขาฝากให้ผมพูดหน่อยผมก็พูดแต่ว่าเดี๋ยวก็ ผมก็เลยบอกว่าถ้าพูดแล้วก็ยังไม่ได้ปิดอะไรเนี่ยก็ให้ส่งคลิปเคิร์ฟอะไรมาหน่อย นะผมจะได้มาเปิดให้แต่ว่า เจ้าของบ่อนนะครับ นะไม่ต้องติดต่อมาหาผมหรือว่าเอาเงินมาให้ผมนะครับ ผมไม่ใช่ประเภทแฉบ่อนแล้วก็เอาเลขบัญชีไปนะไม่ใช่นะผมไม่เกี่ยวข้องนะพูดแล้วก็จบไม่ต้องติดต่ออะไรมาหาผม นะเอาเป็นว่าบ่อนคุณเปิดอยู่บ่อนเดียวทั้งประเทศไทยตัวเนี้ย นะครับแล้วก็ พวกที่ลงสมัครนายกอบจเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเงินที่ได้จากบ่อนเนี่ยก็เอาไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจผมไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะไม่ได้กล้ายืนยันเนี่ยเขาเล่ามา แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ปิดยังเปิดอยู่บ่อนภูเก็ตเนี่ย ก็เดี๋ยวเขาจะส่งคลิปมาเขาบอกอาจารย์เดี๋ยวผมส่งคลิปมาให้ ถ้าเกิดว่าทางผู้กำกับที่ภูเก็ตเขาไปหาไม่เจออะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวผมส่งคลิปแล้ววาดแผนที่ location มาให้ชาวบ้านเขารู้หมดว่าบ่อนตรงนี้อยู่ตรงไหน แต่ผมนี่ไม่ได้ตบทรัพย์นะครับแล้วไม่ต้องติดต่ออะไรมาหาผมนะครับ นะก็มีคนใหญ่คนโตก็แถวภูเก็ตเขาโทรมาบอก นะครับ นะแล้วก็ไม่ต้องติดต่ออะไรมาหาผมผมไม่มีเลขบัญชีนะผมไม่ได้หวังตบทรัพย์ผมเห็นว่าเขาบอกว่าที่ไหนเขาปิดกันแบบปิดกันหมดแล้วน่าจะปิดบ้างนะ กับพระรามสามขนาดเส้นใหญ่นะเจ้าของบ่อนก็เส้นใหญ่ นะขนาดยิงคนตายยิงตำรวจตายยังไม่ติดคุกเลยยังหาคนมารับผิดแทนได้บ่อนพระรามสามนี่ใหญ่สักพักก็เปิดเหมือนเดิมครับ ท้องที่ก็รู้อยู่แล้วท้องที่อะไรตรงนั้น ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้ก็พอรู้แล้วตำแหน่งอะไรยังไงมาใครเป็นผู้กำกับอะไรก็จะได้รู้แล้วว่าเราจะต้องไปจ่ายที่ไหน จ่ายใครนี่ข่าวลือนะไม่ยืนยันข้อเท็จจริงอันนี้เขาเล่าว่า นะครับแต่ของผมไม่มีการตบทรัพย์ตำรวจนะสบายใจนะผมไม่มี เพราะผมเป็นคนเชียร์ตำรวจแล้วตำรวจก็จะบอกข้อมูลโทรไปบอกหมดนะอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ใครรับเท่าไหร่ นะผู้บังคับชาเท่าไหร่ตำรวจเขาบอกหมดนะเขารู้หมดอ่ะ เหตุที่เขาบอกไม่ใช่อะไรละเขาไม่ได้รับส่วนแบ่ง <laughs> เพราะเขาไม่ได้รับส่วนแบ่งเขาจะบอกหมด นะว่านายรับแต่ผมไม่ได้เลยครับ นะครับ ก็ยังไงทางใต้นะแถวทุ่งสงอะไรต่างๆเนี่ยผมก็มีเพื่อนอยู่ทุ่งสงหลายคนนะก็ยังไงเบี้ยเลี้ยงก็อย่าโกงลูกน้องแล้วกัน เห็นผมได้ข่าวมาจากทุ่งสงเนี่ยก็บอกว่ามีการโกงเบี้ยเลี้ยงลูกน้องไม่รู้ใครโกงใครกันนะ ก็อย่าโกงเบี้ยเลี้ยงลูกน้องเลย ตั้งด่านความมั่นคงเนี่ยผมทราบในวันละ200นะผมสงสาร ตำรวจชั้นผู้น้อย นะครับนะ ก็เป็น FC ทนายคลายทุกข์ทั้งนั้นไม่ว่าโรงพักไหน FC ทนายคลายทุกข์ นะครับ นะพวกคุมบ่อนคุมอะไรต่างๆเนี่ยใครรู้บ่อนที่ไหนมีภาพมีอะไรก็ส่งมาผมจะได้พูดผ่านไปเผื่อมันจะได้หยุดบ้าง หวังเลิกเลยคงยากอ่ะเพราะมันต้องจ่ายเป็นรายเดือน คนจะมาดำรงตำแหน่งอะไรต่างๆก็ต้องมีเงินซื้อมาไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งมาดูแลพื้นที่นั้นใช้เงินทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าใครจะบอกว่าห้ามซื้อขายตำแหน่งชีวิตจริงใช้เงินหมดครับบอกเลยถ้าคุณไม่ใช้เงินคุณอยู่ในกรุงเทพคุณต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด นะนี่ผมพูดกว้างๆนะไม่ได้บอกว่าหน่วยงานไหนนะมันเป็นอย่างนี้เงินนะ จะมาเป็นใหญ่เป็นโตเงินอย่างเดียวฮะเพราะฉะนั้นมันมาจากการซื้อขายตำแหน่งเวลาเข้ามามันก็ต้องถอนทุนถอนอะไร อาจารย์พูดเรื่องคูปองด้วย นะคูปองที่เด็กนักเรียนเขาใช้ในการซื้ออาหารในการชุมนุมเนี่ย ก็ยังมีคุณศรีสุวรรณก็จะไปแจ้งความอะไรว่าปลอมแบงค์ปลอมอะไรต่างๆความเห็นส่วนตัว นะครับ การเป็นนักร้องอย่างคุณศรีสุวรรณเนี่ยถือเป็นเรื่องดีแต่บางเรื่องบางอะไรต่างๆเนี่ยก็บางเขาเรียกอะไรเบาได้เบาศรีสุวรรณ คือการกระทำความผิดทางอาญาเนี่ยต้องมีเจตนาร้ายมันต้องดูว่าไอ้พวกผู้ชุมนุมเขามีเจตนาอะไรเจตนาร้ายไหม ไม่ใช่ฮะ เขามีเจตนาดีเขาต้องการ แจกคูปองเพื่อจะได้มีอาหารกินกันถือคูปองไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแลกอาหาร นะครับแล้วก็ใช้ได้แค่วันเดียวเขาเขียนไม่ชัด ถ้าเป็นธนบัตรก็จะเขียนว่าใช้อย่างธนบัตร นะ และการปลอมแบงก์ต้องเจตนาทำให้มันเหมือนกันเขาใส่รูปเป็ดอะไรต่างๆนะมันเหมือนที่ไหน นะมันไม่ได้เหมือนกับ พระรูปในหลวงในธนบัตรที่ไหนนะมันเขาเจตนาที่จะเป็นลักษณะเป็นเชิงสัญลักษณ์ล้อเลียนล้อเล่นอะไรของเขาไป นะครับ เขาไม่ได้มีเจตนาจะทำให้มันเหมือนธนบัตรถ้าเขาเจตนาจะทำแบงค์ปลอมเขาต้องใส่รูปพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่10มันไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนายศรีสุวรรณเนี่ยแกก็จบกฎหมายนะแกก็รู้จริงเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะที่ไปแจ้งพวกแบงค์ปลอมอะไรต่าง ถ้าเป็นไปได้นะ ใครเสียหายเนี่ยผมว่า เราก็สามารถที่จะดำเนินคดีกับใครก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเสียหายได้ถ้าไปแจ้งความเท็จว่าเราปลอมแบงค์ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็น แบงค์ตาเป็ด มันไม่ใช่มีรูปในหลวงที่ไหนนะถ้ามันมีรูปในหลวงก็ไปอย่างนั้นเขาจงใจให้มันไม่เหมือนเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่แบงค์แล้วเขาเขียนว่าใช้ได้วันเดียว นะครับมันชัดถ้าธนบัตรเนี่ยใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายตลอดไปจนกว่าแบงค์จะขาด นะอันนี้เขาบอกเลยวันเดียวมันชัดเนี่ยมัน นะพูดง่ายๆควายก็รู้นะไม่ต้องจบกฎหมายแล้ว นะควายก็รู้นะผมก็ไม่เข้าใจ นะครับใครถามอะไรมาก็ตอบนะ